สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เปิดศักราชใหม่เนี่ยหลายคนก็จับตาดูคุณทักษิณนะคะหลังจากที่ไล่เรียงให้ได้เห็นอากัปกิริยาตั้งแต่เวทีที่อุดรมาถึงหัวหินจนมาที่เชียงรายในช่วงปีใหม่มานี้เนี่ยปรากฏดูเหมือนดีกรีนี่จะร้อนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนยังไม่รู้ว่าอุณหภูมินี่จะไปหยุดและสุดอยู่ที่ตรงไหน สิงสาราสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตั้งแต่เวทีที่อุดรไล่มาเห่าหอนนะคะเปรียบเหมือนเป็นหมาอะไรต่างๆล่าสุดที่เชียงรายนี่ก็ควายมาแล้วไม่รู้ว่าเวทีต่อๆไปนี่ จะมีสัตว์เลื้อยคลานออกมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะอากับกิริยาแบบนี้บ่งบอกถึงอะไรนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนจะไปที่คุณทักษิณเนี่ยก็ยังแวะมาที่พรรครวมไทยสร้างชาติอีกสักเล็กน้อยที่ตอนที่แล้วเราคุยกันว่าไม่พัง แต่จะพุ่งมากกว่า แต่โอกาสที่ที่อนาคตของพรรคนี้จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้คุณเผด็จวิเคราะห์หน่อยค่ะ
คือความแตกแยกในพรรคมีชัดเจนไม่ต้องพูดถึง
อื
นะไม่ต้องพูดถึงเพราะหลายๆหลายๆหลายๆอย่างเราก็เห็นมา
ม
แต่พรรคนี้ไม่ ไม่ไม่พังแน่เพราะคุณเอ่อคุณพิพันธ์แก ได้ได้เรียกว่าเจิดจ้าขึ้นมาจากการการคนไม่เคยพูดถึง วันนี้กลายเป็นว่าพูดถึงนายกคนใหม่ อยากได้คนนี้เป็นก็เริ่มมีเสียงเชียร์ขึ้นมาในกระบวนการต่างๆนะไม่ว่าในนู้นในนี้อะไรนะ มาพูดถึงนายกคนต่อไปละเอาละขณะที่อุ๊งอิ๊งเพิ่งอยู่ได้สามเดือนเอง
<laughs>
มันก็ต้องดูแต่ในเมืองไทยเนี่ย การเป็นนายกเนี่ย ไม่ได้มันมันไม่ได้ยากลำบากแบบอเมริกานะ ต้องต่อสู้ประชาชนแย่งมากันมานั่งวัดคะแนนกันคะแนน popular เป็นคะแนนอะไรต่ออะไรมารวมกันกว่าชนะขึ้นมาเป็นผู้นำ มัน มันลำบาก แต่ถ้าเป็นกัมพูชาพ่อเป็นลูกเป็นมันก็ดูง่ายดี หรือถ้าไปเกาหลีเหนือนี่ automatic ก็ว่ากันไป จีนนี่ก็ไม่ใช่อย่างไม่ใช่ง่ายไม่ใช่เติ้งเสี่ยวผิงไปแล้วก็จะเอ้สีจิ้นผิงไปจะลูกชายมาเป็นนี่ไม่ง่ายแน่ไม่ง่ายแน่ และมันเป็นไป เกือบเป็นไปไม่ได้เลย ลีกุนยิวว่า มีคะแนน popular มากก็ยังต้องเอาลูกชายไว้ที่หลัง เอาคนอื่นมาขัดตาทัพก่อนเขาเล่นเป็น
ค่ะ
เขาเล่นเป็นก็ขัดตาทัพคุณทักษิณก็เอาคุณเศรษฐามาก่อนแล้วอุ๊งอิ๊งตามหลังอาจจะถือว่าเล่นเป็นหรือเล่นไม่เป็นก็แล้วแต่ นะฮะก็มันก็มีลักษณะที่ว่าเหมือนเหมือนกับสิงคโปร์ คุณพีรพันธ์วันนี้ก็ หนึ่งน้อยแกไม่พังแล้ว ตัวเองอ่ะไม่พังแน่
อืม
ไม่ว่าจะเครดิตทางการเมืองเมื่อประกอบกับอุ๊งอิ๊งแล้วเขายิ่งเด่นเข้าไปอีกเพราะเขาแก่กว่า
<chuckles> อืม
เอ่อเขาผ่าน ความน่าเชื่อถือมากกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมัน virgin มันโผล่ปั๊บมาขึ้นมาเป็นเลยเนี่ยมันยิ่งกับปูอีก
<chuckles>
คนก็มองคนก็มองไปแล้วว่าพอเป็นลูกคนก็มองว่าเป็นเด็ก ทั้งที่จริงอายุก็ไม่เด็กแล้ว นะแล้วก็ แต่ว่าการความโดดเด่นทางการเมืองเนี่ยอุ๊งอิ๊งไม่เตรียมตัวไว้เลยนอกจากขึ้นมาหาเสียงปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ขึ้นมาเลย
แต่จริง ๆ ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวดูเตรียมกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไหมคะ?
มัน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 เตรียมตัวจากการเป็นลูกมันไม่ใช่ มันเตรียมตัวมาทั้งบทบาท ตั้งแต่เข้าไปในนู้นมามีความโดดเด่นในการส่วนตัวหรือ เอ่อแสดงไหวพริบ ที่ คน ฟังแล้วศรัทธา แต่วันนี้ การจะไปการแต่งตัวอะไรมันก็โดนโดนว่าหมดนะแล้วก็รู้สึกเท่าที่ดูเนี่ย เขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเองว่ากูยิ่งทำไป
อา เช่น บอกแพทองโพย แกบอกแพทองแผด
เขา เออก็อาจจะเป็นการประชดหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าแดกดันอ้าวเองว่ากูกูยิ่งทำ
<chuckles>
มึงมีปัญญาอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเป็นอารมณ์ ที่เท่าที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์เป็น เป็นพฤติกรรม แต่ก็อยากจะบอกว่าการจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันต้องระวัง มันไม่ง่ายมันไม่ใช่จะไป เอ่อประชดประชันกันได้ขนาดนั้น วันนี้เมื่อเขาบูรการแต่งตัวแล้วก็ปรับเท่านั้นเอง นะแล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมตัวอย่างมันมีเยอะแยะ
อืม
เอ่อการเป็นสตรีที่มีอิทธิพลหนึ่งในร้อยของโลก
อืม
หรือเป็นสัตว์ใน ผู้นำทางการเมืองที่แต่งตัวดีสุดในโลก หนึ่งในร้อยของผู้นำที่แต่งตัวดีสุดในโลกอะไรก็เขาก็มีการประกวดประขันกันอยู่เนี่ย ต้องเลือกให้ได้เลือกอย่างหนึ่งแต่การเป็นสตรีที่แต่งตัวดีสุดในโลกมันไม่ได้เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้ผมก็ชอบที่ว่าปลายปีบอกอุ๋งอิงจะ สู้เรื่องคอร์รัปชัน เพราะนั้นวันนี้ถ้าเธอขยันเรื่องคอร์รัปชันแล้วเธอมุ่งมั่นต่อการปราบ อุ๋งอิงเด่นกว่าคนอื่น ขอให้ทำจริง เด่นกว่าคนอื่นแน่นอน นะบอกว่าในช่วงที่อุ๋งอิงยังอยู่ในอีกสองปีเนี่ยในฐานะนายกนี่นะ ขอ ขอความร่วมมืออย่างเด็ดขาดเลยให้ใช้เงินอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้ามันเคยสิบก็ให้มันเหลือแค่สามตามกฎหมายกำหนด นะถ้าจะมีผลประโยชน์นอกในก็ให้มันเหลือแค่สามพอ ไม่ใช่สิบยี่สิบสามสิบอย่างทุกวันนี้นะแล้วแต่ถ้าเป็นรับเหมาจัดจ้างนี่ หรือว่าการขุดหัวคูคลองหนองบึงนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าถนนก็สามสิบ ถ้าเป็นอีเวนต์ต่างๆก็ครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งอย่างเงี้ย ต้องแก้ให้หมด ถ้า อุ๋งอิง เขาลงมาเล่นเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชัน เต็มฝีมือ เขา จะโดดเด่นที่สุด เพราะทุกคนไม่มีอำนาจเท่าเขา ไม่มีโอกาสเท่าเขา แล้วก็ โอกาสของอุ๋งอิงเนี่ย ชัดเจนมากเห็นได้ชัดอายุยังน้อย เอ่อ เรื่องเรื่องคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องที่ ชาวคนไทย มีความรู้สึก ว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวัน ไปไหนต้องจ่าย
ค่ะ อืม
ไปไหนต้องจ่าย เอ่อโดนคดีโดนจับต้องจ่าย
อืม
นะ เอ่อพูดกันเรื่องเงินก่อน เรื่องความถูกผิดไว้ที่หลัง
อืม
เนี่ย ถ้า อุ๋งอยากจะมาทางมุมนี้จริงๆเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมาแต่สำหรับทักษิณเนี่ยคุณไม่ต้องไปแก้หรอก วันนี้ไม่มีใครมีอำนาจมากกว่าคุณทักษิณ ไม่ว่ามองจากมุมไหน ไม่ว่ามองจากมุมไหน ประสบการณ์ ไม่ต้องดู เออใน ในสภาเขาโดดเด่นสุด เขาโดดเด่นสุดพรรคเขาไม่เคยแพ้พรรคเขาใหญ่ กับฝ่ายค้านเขาก็ไม่ศัตรูกับคุณธนาธร แล้วก็ ฝ่ายค้านเอง ก็ไม่ศัตรูทักษิณ แล้วอาจจะช่วยช่วยเหลือด้วยถ้าทำดี ก็อาจจะไปกันได้ด้วยเพราะนั้นก็ไม่ใช่ศัตรูกันเพราะนั้นทักษิณ วันนี้ไม่มีใคร ที่จะไปทำลายล้างเขาได้พูดง่ายๆไม่ว่า
อืม
เรื่องอะไรก็ตามแต่
แล้วไอ้ดีกรีที่มันดูร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณเผด็จวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
คุณไม่เว้นเขานี่เขาก็เว้นคุณให้เขาคุณจะเว้นเขายังไงอ่ะก็คุณด่าเขามาแล้วปีหนึ่ง
อ๋อ
เออปีสามเดือนเนี่ยวันนี้ด่าทั้งลูก
เออ
ด่าลูกด้วยแล้วก็ด่าด้วย แล้วก็หน้าอย่างเขาบอกมันก็จริงๆอ่ะคุณก็เห็นเลยในทีจอทีวีมันก็ซ้ำหน้าซ้ำตา
อืม
ใช่ไหมมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันก็ซ้ำหน้าซ้ำตา
อืม
เออบางคนก็เคยเป็นศัตรูเก่าก็ยังเป็นศัตรูอยู่ เออบางคนก็เป็นลูกเออเป็นคนที่ที่เคยรู้จักกันวันนี้ก็กลับมาเป็นศัตรูก็ว่ากันไปนะก็อยู่ มันก็มีแค่นี้แหละ
แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้เชือกเนี่ยล่ะคะ เออ เหมือนทำนองว่า ดูแล้วแบบน่าจะอยากตายอะไรทำนองเนี้ยพวกเนี้ย
เอาเขาเออไอ้นี่มัน มันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันนี่
เออ
จะให้เขาเรียกเอ่อคุณเขาจะเรียกศัตรูว่าคุณว่าคุณว่าคุณเหรอเขาก็ว่าไปก็มันก็ไปช่วยไม่ได้ วันนี้เขาก็รู้ว่าคนคนนี้มาอย่างไงคนนี้มาอย่างไงพันนี้มาไง ใช่ไหมอ้าวทำไมเออรัฐมนตรีอุตสาหกรรมที่เคยปสไม่ด่าเขาล่ะอ้าวก็มันเป็นรัฐมนตรีไปแล้วอยู่กับเขา แต่เมื่อก่อนก็ขึ้นเวทีก็ด่าเขาอ่าก็อย่างเงี้ย มันก็ธรรมดาการเมืองก็อย่างเงี้ย การเมืองก็แบบนี้เองก็นี่คือการเมืองแบบไทยๆการเมืองแบบ
อืม
แบบ โสโครก
ไม่ได้มีเรื่องกดดันอะไรจนทำให้เลยแบบ
พรุ่งนี้ก็ดีกันนะก็ก็เมื่อก่อนก็ไม่เออมันจบแล้วนายวันนี้ก็เห็นเห็นสองวันนี้ปีใหม่ก็เข้าไป
ไปกินบะหมี่
เอ่อพากันไป พาเข้าไปก็ คุณอนุทินก็พาคุณเนวินเข้า เข้าพบคุณทักษิณกันชื่นมื่นแต่ข่าวไม่ออกมาว่าดีไม่ดีแค่ไหนกันไงแต่ว่า มันก็เป็นการ เอ่อ มันก็เป็นการเมืองแบบไทยๆถึงเวลามาก็ไม่มันมันมีมันคือการเมืองที่ไม่มีเลยว่า
อืม
เอ่อ อุดมการณ์
อืม
มันเป็นการเมืองของพวกอุดมกิน
อืม
แล้วก็เห็นก็การเลี้ยงก็พูดกันเรื่องกินนู่นกินนี่กันอยู่เรื่อยไหมไปโน่นกินบะหมี่ไปนี่ก็กินเหลาอะไรนี่ก็ไปชอบไปไปโน่นก็กินไวน์
ค่ะ
ก็เป็นไปการ การเมืองแบบอุดมกินไงก็มีแต่เรื่องไปกินนู่นกินนี่กันอยู่ นะ
อืม ทีนี้ค่ะ มีอยู่ท่อนหนึ่งที่คุณทักษิณเขาก็ไปพูดอยู่ที่ที่หนึ่งเรื่องอยู่ครบเทอมเนี่ย มุมของคุณเผด็จคิดว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมไหมคะ
ผมพูดทุกแห่ง ผมยืนยันทุกคราว ว่าเขาอยู่ครบ เหมือนคุณไล่คุณตู่มาเป้าเก้าปีแน่หนักกันนี่อีก
อืม แต่ลุงตู่เนี่ยก็ ภายในพรรคร่วมเขาไม่มีปัญหาเหมือนปัจจุบันไหมคะ
ลุงตู่เปราะกับทักษิณเยอะในทีนี้ลุงตู่เปราะกว่าแพทองธารเยอะแต่ลุงตู่อยู่ได้เก้าปี
อืม
ให้ไปหาเหตุผลที่ลุงตู่อยู่ได้เก้าปีเมื่อไหร่
อืม
ก็เอาเหตุผลของลุงตู่เนี่ยมาให้แพทองธาร
อืม
เท่านั้นเอง
อือฮึ
ว่าเขาอยู่มาได้ยังไงแพทองธารก็อยู่ได้อย่างนั้น
อืม
เท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น
แต่เรื่องร้องไม่เยอะเท่า เท่ายุคนี้นะคะ ยุคลุงตู่อะ
คุณลืมต่างหากเรา ร้องไม่ได้อ่อนแอกับกันเลย เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนร่วมรุ่นมานั่งกับกระทรวงนี้กระทรวงนั้นไอ้นมชงนมโชยนู่นนี่นู่นนี่คุณลืมกันเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคุณไม่ลืมคุณก็ด่ามา คุณด่า
เออ ไหนจะ
ตูเนี่ย
อืม
โดนด่ามากกว่าแพทองธารอีกถ้าเทียบเวลาด้วยกันเนี่ย
อา พยายามนึกนะ ตอนนั้นก็จะมีเรื่อง อผส
โอ้สารพัด
ขุดลอกคูคลองแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
โกงกินนู่นนี่คุณหญิงนายคุณนายน้อยคุณนายนี่อะไร
เออแอบอ้างชื่อลุงนู้นลุงนี้ใช่ไหมคะ
เออใช่
เออ โอเค
ก็พอกันนะมัน
อืม
ถ้าอุ๋งอิงบอกว่า คุณคะช่วยไปดูหน่อยคะมีนายกคนไหนไม่ถูกด่ามั้งคะอุ๋งอิงมาเบอร์สามสิบเอ็ดแต่ดูช่วยดูเบอร์สามสิบก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีคนทุกชนิดนะทหารใหญ่ในทุนยักษ์ก็มีมาแล้วนะนักวิชาการ
อืม
องคมนตรียังมีเลย
อืม
มาถึงผู้ดีรัตนโกสินทร์ ขอโทษค่ะมีใครไม่ดูด่าค่ะ
เออ ขนาดคุณเศรษฐาขยันขยันนะคะ
อืม
ก็ยังโดน
ไม่มีไม่มีเบอร์ไหนรอดหรอก
ใช
เพ่ราะเหตุผล เหตุผลเดียว
อืม
คนไทยชอบเสพข่าวชนิดนี้
อืม
นางหน้าไทยนี่ห้าสิบเรื่องกันไปแล้ว เกิดมาแล้วร้อยกว่าปีวันนี้คนก็ยังดูอยู่ขอให้เป็นหนังผีแล้วกันถูกหลอกนี่ชอบมาก
อืม อืม ขนาดพลเอกเปรมเตมีใบ้ก็ยังโดน
อืม ถูก เพราะนั้นไม่ต้องอุ๋งอิงไม่ต้องไป
<chuckles>
มีวิตกเลย บอกเลยว่าคนไหนไม่โดนด่า
อืม
แต่อุ๋งอิงเนี่ยก็โดนด่าแต่ถึงโดนด่ายังไม่ได้ด่าอิงว่าโกงกินเลยนะ
อืม
นะก็ด่าว่าแต่งตัวไม่สวยแต่งตัวไม่เหมาะแต่งตัวว่าเดินไม่ดูไม่ดีแค่นั้นเอง
อา อา นายก ไอแพด อะไรแบบนี้
เออก็แค่นั้นเอง
อืม
ก็ยังไม่ตายอยู่เยอะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ ยังไม่มีใครด่าว่าอุ๋งอิงโกงเลย
อืม
เออแต่มันก็จะไปด่าว่าพ่อโกงไว้ให้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ <chuckles> ทีนี้ ณ วันนี้คุณเผด็จสามารถจะวิเคราะห์ พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือยังคะ หรือว่ามันยังไกลเกินไปที่จะไปพูดถึง
ไม่ไกลเกินไปหรอกเพราะว่า เออเขาสู้กันแค่พรรคเดียว พรรคอื่นมันหมูมันขนม พรรคภูมิใจไทยนี่ขนมพระราชทักษิณเนี่ย แล้วเขาก็พูดได้ว่าเอ้ยตรงนี้อย่าลงมา แต่ต้องฟังเขา
อืม อืม
ถ้าจะใช้เงินเขาก็มีเงินเท่ากัน เงินเท่ากันหมายว่าเองมีเท่าไหร่กูก็มีเท่านั้นน่ะเองใช้อะไรกูใช้เท่านั้น
อืม อืม
สอง รัฐฟังใครอำนาจรัฐฟังใครตำรวจฟังใครในอำเภอระหว่างอนุทินกับทักษิณในอำเภอฟังใคร ผู้ว่าระหว่างอนุทินกับ เออทักษิณผู้ว่าฟังใคร ใช่ไหมอันนี้ตรงนี้จุดหนึ่ง เอ่อพรรคเอ่ออนุทินกับทักษิณ ไปเดินกันในตลาด เขาเชื่อว่าใครทำงานได้ ใครดีกว่าใคร
อือฮึ
แล้วคุณทักษิณแกมีวิสัยทัศน์ คุณอนุทินยังไม่โชว์เลย
ค่ะ ใช่ๆ
ไม่โชว์ให้เห็นในทุกกรณี
มองเป็นความมีมารยาทได้ไหมคะ ไม่อยากจะเด่นเกินใคร
แม้กระทั่งเรื่องเขากระโดงนี่ก็เกาะเขากระโดงนี่ก็เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งนะยิ่งรักษา ยิ่งรักษาช้าเท่าไหร่ก็ มันมะเร็งก็เป็นมะเร็งได้ว่ารอ เออเป็นมะเร็งอย่างแรงเลยอ่ะทำลายสักทำลายคะแนนของพรรคทุกวัน
คุณอิงก็มีมะเร็งเรื่องอัลไพน์ไหมคะ
ไม่เขาไม่เกี่ยวนี่เขาไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนี่มันอยู่อาศัยในนั้นเนี่ยเขาแค่ทำธุรกิจ แต่ขานี้อยู่อาศัย แล้วแอมพายมันที่ธรณีสงฆ์มันก็มีเรื่องราวก่อนหน้าเขาเป็นผู้เขาเพียงเป็นผู้เสียหายจากการเข้าไปครอบครองโดย โดยที่มันผ่านมาแล้วมันไม่ใช่อุ๋งอิงเขามีหุ้นก็พ่อให้ ใช่ไหมก็นั่งว่ากันไปเรื่องนี้มันเขาก็ยังมันไม่ใช่มันเป็นบุคคลที่สาม
เหมือนไม่ได้เป็นต้นตอจุด
ใช่บุคคลที่สามที่สี่ไป
อืม
แต่เนี่ยมัน
ต้นตอเลย
มันต้นตอเลยแล้วก็ใช้อำนาจอะไรเต็มที่แล้วตัวเองไปนั่งอยู่ในตรงนั้นเอ่อนั่งคุมเอ่อคมคุมรถไฟมานั่งคุมนู่นคุมนี่อย่างเงี้ย
อืม
มันรอบเป้า มัน ทำให้คนรู้สึก
อืม
แล้วสื่อก็ไม่ไม่ เรียกว่า สื่อที่มีชื่อเสียงทั้งหลายแหละ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเป้าที่ต้องเอาเล่นตลอด ไม่มีการลดลาวาศอก ยังไม่มีสื่อฉบับบอกว่า เออเรื่องนี้ รถไฟควรจะให้ที่ดินกับ กับคนที่อยู่อาศัยไปยังไม่มีสักฉบับหนึ่งนะไม่มีสักกระบอกเสียงเดียว
ใช่
นะเป็นเอกฉันท์
แต่อาจจะมีเหมือนคล้ายๆว่าก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาลแล้วอะไรแบบนี้ ไปไปแบบเพิกถอนไม่ได้ แอนเห็นอยู่นะคะ มีมีมีบางสำนักอยู่เหมือนกันบางคอลัมน์
นั่นนั่นมันเป็นการไหว้วานนะเป็นการไหว้วานเอาเจ้าที่ของเขาออกมาพูดเรื่องนี้ให้
อืม
นะก็มันก็มีอยู่บ้างแล้วมันน้อยจนไม่ต้องนับ
อืม ใช่แต่น้อย ประมาณ เก้าสิบเก้า
ก็ถ้าพูดถึงตรงนี้สัก เอ่อเรื่องระหว่างเขาก็โดนกับสื่อกับ พรรค ภูมิใจไทยเนี่ยติดเก้าเก้า
อืม
ทักษิณโดนกับสื่อนี่ก็อยู่แค่แปดสิบเองไม่ถึงเก้า
อืม
นะก็ไม่ถึงเองก็วันนี้แล้วก็เราเห็นว่าเริ่มมีหน้าใหม่ๆออกมาจัดรายการแบบเดียวกันแล้วตอบโต้กัน นะหน้าคอลัมน์ใหม่ๆเกิดขึ้นมีการเกิดทีวีช่องใหม่ขึ้นมา แล้วก็ไปสู้กันในจอไป ก็เขาก็เริ่มตอบโต้โดยวิธีการเดียวกัน
อืม
คนหน้าใหม่ๆออกมาก็ล่อคนหน้าเก่าๆนะวันนี้ก็เลยเกิดเกิดการสงคราม Star Wars มานะ มาละสงครามดาวเทียมสงคราม บนหน้าจอเนี่ยก็นี้ก็ต่อไปนี้ก็จะมีมากขึ้นต่อไปก็จะมีคนพูดมากขึ้น
อืม อืม
ใช่ไหมว่า ทักษิณถูกทักษิณดีไอ้นี่เร็วอย่างงุ่นเร็วอย่างนี้ไป
อืม อืม
เราก็จะเห็นอย่าง อย่าง อย่างตู่เราจตุพรเราเนี่ยก็เริ่มมีคนไปด่าแกในจอแล้วไง
อ้าว เหรอคะ
อ้าวก็มีแล้วก็เริ่มพูดถึงแล้วไงมันก็
อ๋อ
เริ่มมีการตอบโต้มายังไงไปอย่างนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมต่อไปในจอก็จะมีคนใหม่ๆขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาเป็นคนพูดจาหาเสียงให้กับพรรค
อือฮึ
เ เพื่อไทย
ทีนี้คุณทักษิณบอกว่าช่วงที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยทำให้ฐานเสียงล่างหายไปมากจริงไหมคะ
คือมันมันต้องจริงแน่นอนเพราะมันไปอยู่กับพรรคประชาชนแล้วอ่ะ
แล้วคุณเผด็จคิดว่าเขาจะเอากลับคืนมาได้ไหมคะ
ถ้าในสองปีนี้ เขาทำเข้า เข้าตา
อืม เช่น
แล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่าพรรคประชาชนยังเป็นรัฐบาลไม่ได้
อืม
แล้วพรรคประชาชนเองก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ยังไม่จำเป็นจะต้องเป็นรัฐบาลในขณะนี้
อือฮึ
แล้วก็ขอคงสภาพนี้ไว้ก่อน
อืม อย่ามายุบอีก
เขาก็ไม่สู้เต็มที่ เขาก็ไม่สู้เต็มที่เขาก็สู้อย่างอย่างว่าเนี่ยเขาสู้เป็นบางเขตไม่สู้หมด
หมายถึง
สู้เป็นบางเขตแล้วก็ลองลดลองทดลอง
อบจใช่ไหมคะ
ซ้อมรบใช้คำว่าซ้อมรบดีกว่า
อืม
ลองรบดูวิธีนี้เป็นยังไงเขาศึกษา ว่า ไอ้ไอ้นายกอบจเนี่ย มันต้องใช้กลยุทธ์แบบไหน
อืม ที่ไม่ใช้บ้านใหญ่
เออเนี่ยมันเป็นการซ้อมเป็นการเทสวิธีรบ แล้วว่า ยังไงก็ตามแต่เนี่ยพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย โอกาสที่จะเผชิญหน้ากันแบบพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย ไม่มี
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 อืม
ไม่มี
เพราะอุดมการณ์เขาใกล้เคียงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พื้นฐานมาจาก ความนิยมของประชาชน บาง มีส่วนผสม พอๆกัน นะ
อืม
เอ่อคุณทักษิณก็ออกไปขยันแกออกไปพูดเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้ตอนอะไรสารพัดเนี่ยแกก็หาเสียงอยู่ทุกวันนี้เขายิ่งขยันต้องหาเสียงอยู่
อืม
การที่ เขาออกมาสู้กับ อะไรต่ออะไรตอนนี้มาด่าคนนู้นคนนี้มันไม่ทำให้คะแนนเขาตกเนี่ย
อ๋อ กำลังจะถามคุณเผด็จว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ <chuckles>
ไม่ไม่ทำให้คะแนนเขาตกเลย
อ๋อ ไม่บวกและไม่ลบ
ก็ถ้าไม่แก้ไม่ไม่ด่ากลับเนี่ยอับกับลบเป็นคนเชื่อว่าจริงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมนี่พอพูดไปด่าไปด่ากลับคนก็ไปดูกันเฮ้ยจริงๆนี่ว่าบ้านเมืองวุ่นวายคนพวกนี้เปล่า
อืม
เขาคนนี้ไหมไอ้นี่เปล่าคนนี้เปล่าเจาะจงตัวไม่มีกี่ตัวเลยไม่มีกี่คน
อืม
ใช่ไหม
แล้วคุณเผด็จวิเคราะห์ว่า อ่า สนามอบจเนี่ยค่ะ คงเป็นการสู้ระหว่างแดงกับน้ำเงินไหมคะ
น็อกเอา ไม่มี แดงกวาดหมด
แดงกวาดหมด
แดงกวาดหมดส่วนใหญ่จะ
แต่ยกเว้นใต้ไหมคะ เพราะภาคใต้ดูเหมือนน้ำเงินกับ
ใต้เนี่ย
กับฟ้า
ใต้เนี่ยเขาต้องลงไปแก้
เออ แต่ยังแก้ยากเนาะ
เขาต้องลงไปแก้ไม่
แต่ยังแก้ยาก
ไม่ยาก ไม่ยากแต่วันมันต้องใช้กรรมวิธีหลายอย่าง
อืม
ซึ่งวันนี้ คุณทักษิณเขาก็วางมือไปแล้ววางมือบางคนเท่าเท่าที่เห็น นะ อาจจะเป็นคุณธรรมนัสเนี่ย อะไรก็ตามแต่อาจจะลงไปดูทางใต้ทางทางใต้เนี่ยวันนี้มันปลอดแล้ว
อืม
เอ่อพรรคประชาธิปัตย์ แค่รักษาฐานเสียงไว้
ก็ลำบากมากๆ
ก็ลำบากมากๆ
อืม
พรรคภูมิใจไทย
เนี่ยที่กำลังมาแรงที่ภาคใต้นะคะ สีน้ำเงินเนี่ย เขาไม่ส่งในนามพรรคแต่ก็รู้ว่าอยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้
แต่คนที่ทำเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทยที่ภาคใต้ถูกรื้อเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ
ถูกรื้อเมื่อไหร่ก็จะเป็นข่าวใหญ่ฮือฮา
เจ้าของปั๊มเนี่ยเหรอคะ?
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไหนไม่รู้ทำไมถึงมีเรื่องโจ้ ทำไมถึงเริ่มปรากฏออกมา
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม เอ่อเรื่องทำไมเรื่องน้ำมันเถื่อนถึงเริ่มพูดกันออกมา
อืม
ทำไมมีก็มันก็เริ่มแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในเรียกว่าอยู่ในเรือลำเดียวกันมันก็ยังไม่แรงแต่พอใกล้เลือกตั้งมันจะแรงขึ้น แล้ว
อืม
การเป็นรัฐบาลอยู่ครบเนี่ยมันเป็นเสน่ห์นะสำหรับนักการเมืองผู้หิวโหย
อื
อยากจะเข้ามาสวามิภักดิ์
ม อืม
เขาเพียงแต่คัดจะเอาใครเท่านั้นเอง ที่มันสกปรกน้อยหน่อย
อ๋อ อืม
เขาก็เรียกเข้ามามันก็ต้องมามาเพื่อจะอยู่มาเพื่อจะดำรงฐานะ มาอยู่เพื่อจะเอ่อเมมีพื้นฐาน บางคนเล่นการเมืองไม่ได้เพื่อ ก้าวต่อไปทางการเมืองบางคนเล่นการเมืองเพื่อรักษา อาชีพ
อืม
ที่ตัวเองประกอบอยู่ในพื้นที่เท่านั้นเอง
อืม คำถามสุดท้ายค่ะ คุณทักษิณบอกหลังจากนี้เพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนยุคไทยรักไทย คุณเผด็จคิดว่า
มันใหญ่อยู่แล้ว
โอ
นี่ก็ยิ่งให้ญ่อยู่แล้วไม่ต้องกลับมาวันนี้ใหญ่อยู่แล้วใหญ่มากๆด้วย ไม่ได้กล่าว
ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจำนวนสสใช่ไหมคะ
ก็ใหญ่อยู่แล้วว่าไม่ได้การเป็นรัฐบาลอยู่ครบเนี่ยมันทำให้คนเข้ามาอีกเยอะแยะ
อืม
แล้วถ้าพรรคประชาชนเขาไม่สร้างคะแนนขึ้นมาไม่บุกเข้าไปหาไอ้ตรงสองร้อยห้าสิบให้ได้ ไม่จำเป็นหรือไม่สองอาจจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อทำให้พรรคแล้วก็รัฐธรรมนูญจะจำกัดพรรคประชาชนให้เล็กลงก็ได้
อืม
เป็นต้นว่า
ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์
ปฏิริษีไม่มี
อืม
จะก็ได้เพราะว่าปฏิริษีไม่มีก็ลงไป ชกกันแบบอบจ มันจะเป็นเหลืออะไร
แต่ ดูอย่างกรุงเทพหรือภูเก็ต
กรุงเทพยกเว้น
หรือเชียงใหม่หรือปริมณฑล
กรุงเทพกับอำเภอเมืองยกเว้น ประชาชนในกรุงเทพประชาชนในเขตอำเภอเมือง เขา ซื้อยากกว่า คำนี้ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าคนไทยเนี่ย วันนี้คุณดูตัวอย่างที่ปราจีนก็เห็นชัดว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงในการหาเสียง วงเงินเขาเตรียมกันไว้ตรงไหน แล้วเขาจัดการเลือกตั้งแบบไหนมึงเป็นหรือกูเป็นเท่านั้นเองนะ แล้วก็ฆ่ากันเนี่ยนะไม่ได้ไม่ประชาชนก็ไม่ได้พูดถึงประชาชนเองจะเป็นเลี้ยงกันเป็นนะ
อืม อืม
ประชาชนเนี่ย เป็นจานชามเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเขาต้องไปหาเสียงแข่งกัน มึงยังมีมึงเป็น หรือจะให้กูเป็นคนที่คนนี้เป็น
อืม
แล้วจะเท่าไหร่ อย่างนี้เขาทะเลาะกันแค่ว่าเจ้าใครเป็นนะเขาแค่สองคนทะเลาะกันสองเสียงนะ
อืม อือฮึ
ไม่ใช่เขาพูดถึงว่าใครก็เหมาะไม่เหมาะ คนปราจีนบุรีมีความรู้สึกอย่างนี้ไงไม่ทราบแต่ที่ท่าน เป็นคนปราจีน <laughs> ท่านก็ทำอย่างนี้ขึ้นมาแล้วคนแล้วผู้แทนของท่านก็คืออย่างนี้ไง
อืม
ไม่หือไม่อือเลย
แต่ปาจีนก็ยังมีพรรคส้มทะลุมาได้หนึ่งนะคะ จากสามมั้ง
ก็ อ้าวก็เนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่เป็นอำเภอเมืองก็ได้อะไรก็ได้ก็ตามแต่ไปก็ยังมีไง
อืมอืม
ก็ไอ้คนที่เลือกส้มมาก็ถือว่าใช้ได้ไง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วไง แต่ในระยะยาวแปดปีไปปีจากวันนี้ไปมันก็จะกลายเป็นคนมันจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆคนจะเสพข้อมูลมากขึ้นเรื่อย
ใช่
แล้วคนจะไม่เริ่มไม่เชื่อสื่อมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาจะเชื่อตัวเขาเอง
ใช่ อืม
ขณะการสื่อเองก็ต้องคอยคัดแต่ของดีๆเข้ามา ต้องด่าของชั่วไปเพราะว่า ก็ต้องแบบเพราะว่าการด่าของสื่อ ทำให้มีการเสพ ขึ้นมาสื่อก็ต้องคอยขุดคุยเรื่องราวสารพัดที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ใช่ไหมสื่อก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ไป
อืม
จะให้ไปสื่อเชียร์ เชียร์ไม่ได้หรอกเพราะสื่อเชียร์แล้วสื่อไม่มีคนดูไม่มีคนอ่านไม่มีคนตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องเข้าใจ คือว่า คนคุณยังเปลี่ยนคนไทยจากการเป็นคนที่ จากไสยศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เปลี่ยนจาก ความเชื่อเป็นศรัทธาไม่ได้มีแต่เชื่อเชื่อเพราะฟัง แต่ศรัทธามันเกิดจากความคิดไม่ใช่เชื่อมันคิดแล้วศรัทธา
อือฮึ
ศรัทธาในตัวคนคนนี้ไม่ใช่เชื่อว่าเฮ้ยนี่ดีไว้ครับดีครับอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
มันต่างกันระหว่างความศรัทธากับความเชื่อเพราะนั้นสิ่งที่รัฐการเมือง ต้องทำให้ประชาชนศรัทธาตัวเอง
อืม
นะไม่ใช่ไปซื้อความศรัทธาไปขายความเชื่อมาจ่ายเงินกันสองร้อยล้านสามร้อยล้านเมื่อเพื่อจะเป็นนายกอบตกินเงินเดือนไม่กี่ตังค์
ค่ะ <chuckles> อืม
แต่ว่าไปดูกันที่ตัวงบประมาณแผ่นดินว่าในสี่ปีเนี่ยมีงบประมาณกี่หมื่นล้าน แย่งกันแค่นั้นเอง
ชัดเจนค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับผม
ดิฉันกุณิดาชวนกลุ่มพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ